ม Demon Hunter นะ ไปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงหนึ่งขีดสี่ลุย โอเคพร้อมบวกบวกบวกที่อุ้ยอุ้ยบอสปะเนี่ยบอสปะเนี่ย หลบหลบ มาฟันฟันฟัน หลบหลบหลบ อุ้ยอุ้ยขี้แตกมาดิมาดิเลือดแตกมาดิลุยลุยลุยมามาฟัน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  หลบหลบหลบอุ้ย มาสิ มาหลบหลบจุกจุก ฟันหัวฟัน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 ปึ๊บปึ๊บหลบหลบหลบ มา นี่เนี่ยมาดิ ยังไงยังไงมา นี่หลบหลบโอ้หลบไม่ทัน นี่ฟันฟัน ก็มาดิมาให้หมดอุ้ยไอตัวใหญ่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่มา อุ้ย หิวเลือดหิวเลือด ตีตัวระยะไกลก่อน หลบ ฟันหัวฟันฟัน stun stun ไปดิ stun ไปดิ มามากิกกี้หลบหลบ ฟันฟัน หลบหลบหลบ ยุ่งยากนะยุ่งยากนักยุ่งยากนักยังไง หลบ ฟัน ไป ฟันฟันฟันโดดฟัน ปล่อยผีผีดิบยิงปืนนี่มามามาฟันฟันฟันหมดยังหมดยัง โอเค อ่าเลเวลสาม โอเค ไม่ช้าทำลายบรรพบุรุษมาทำลายบรรพบุรุษ ฟัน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 มาลุยลุยลุย สตันฟันฟันฟันหน้าหืม หืม เกะกะเกะกะเกะกะยังไงหลบหลบฟันหัวฟันหัว ฟันหลบไม่ทัน ดิบดิบดิบใส่หน้าปุ๊บอืมมาดิไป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 ต่อต่อต่อ อย่างรวดเร็วฟันหัวฟันอุ๊ย คัดไม่ทัน ฟันฟันฟันแล้วติดสตัน เฮ้ยหลบก่อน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 ปล่อยผีผียิงหัวหัวยิงอื้ออย่าผวนนะ ยังไงครับยังไง ฟันหัวโอ้ยว้าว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  ฟัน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 ใส่หน้า หลบ ฟันฟัน ฟันฟันหัวฟันหัว หลบหลบฟันฟันฟัน ฟันหัวฟันหัว ยังไงมาตัวอีกเลย ฟันฟันฟันปล่อยผียิงหัวเข้าไปนี่ยิงหัวยิงหัว อัปเปอร์คัตด้วยดาบสติดสตัน หลบหลบ ปุ๊บปุ๊บฟาดหัวฟาดตัว หลบไปแดดไปข้างหลังแล้วก็ฟันฟันฟันมามา กินยานิดนึงหลบ หลบ ฟันฟันฟัน ออกไปอีก พียิงหัวอีกทีนึง โอ้โหหลบมาโดนธนูธนูธนูฟัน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 โอ้ยตีโดนตีมา อืม ไปต่อดี เลือดมันร้อนเลือดมันร้อนต่อไอ้ ฟัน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 หัวฟันหัว ดิดิหลบ ดาบฟันด้วยดาบอัปเปอร์คัตด้วยดาบปึ๊บ ฟันฟันหัวฟันหัวโดดฟัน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  โอเคมา นี่มันเวนอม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 ผิดจักรวาลหรือเปล่าโอ้ยแดนฟันฟันติดตันไหมปล่อยผียิงหัว ฟันด้วยดาบฟันด้วยดาบฟันด้วยตัวแดดแล้วฟันฟันหลบ หลบ เคเคฟัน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  เฮ้ยอุ้ย นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยหลบโอ้ยหลบได้หลบได้ ต้องเซฟติดสตัน โอเคอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดอุ้ย อุ้ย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 หมุนเหรอหมุนเหรอ โดดฟันโดดฟันโดดกระโดดหนีทันมามา อุ้ยอุ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก ฟันหัวฟันหัวโอ้ยโดดหลบได้หลบได้หลบ มาอุ้ย โดนได้ยังไงโดนได้ไงนี่เนี่ยนี่เนี่ยมามา เอ๊ะจะตายยังจะหลบอู้มามามา ทิ่มหัวแทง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 โอ้ยหลบหลบหิวเลือดหิวเลือดหิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อน ยิงหัวโอเค ฟัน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  มามาอุ้ยอุ้ย ดื่มก็ยา มามาโดดฟันบนอากาศอ่ะผียิงหัวอีกทีหนึ่ง เออผียิงหัว โอ้ กว่าจะรอด ก็มาต่ออีกด่านสิ มาเลยมา มานี่แน่มา พร้อมบุกบุกเสมอมาฟันฟันฟันอืม อืมอืมยังไงอืมอืมนี่มา ไปผีไปยิง นี่แน่นี่แน่มามา มามานี่ ฟันฟันฟัน ธนูหลบแดดไปข้างหลัง ฟันฟันที่ตัวแดดแดดแล้วก็วิ่งไปฟันนี่ ฟันหลบหลบหลบอุ้ยโดนอีก ยิงมาไหม นี่แดดไปข้างหลังแดดไปข้างหลังแล้วฟันปล่อยผีมามายิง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  ฟันฟันฟันพี่ดิ ฟันผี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 เหรอผีผี ผีบินผีบินผีบิน ผีกะโหลกบิน ฟันฟันฟันไม่สู้เราเหรอสู้ไม่สู้เราเหรอไม่สู้เราเหรอมา ฟันฟันฟัน หลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบตลอดหลบตลอด มามามาโอ้ยโอ้ยไป ไปไป มามา หลบโอ้ย ยิงโดนเหรอยิงโดนเหรอผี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 ทำไมผีผี ไฟฟันฟันยืนทำไมยืนดื้อๆทำไม เกิดเกิดใหม่อะเกิดใหม่อะ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยฟัน มา อีกแล้วอีกแล้วโอ้ยหลบ หมาดิ ไอ้เนี่ย ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป อยู่ในหมดอยู่ในหมด หลบ ฟันฟันฟันตึงตัวตึงตัวตึงเหรอตัวตึงเหรอตัวตึง ตัวนี้ลอยน่ารำคาญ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  อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกขอเยอะๆขอเยอะ อืมตบเจออย่างนี้พี่ก็ว้าวุ่นดิมาอย่างนี้พี่ก็ว้าวุ่นดิครับเอ้ยนี่แน่นี่แน่ นี่ฟันพื้น ฟาดหัวอืมนี่แน่มา ฟาดลงมา หลบไม่ทันเกิดมาคนนี้ ผียิงหัว ไปไปไปแดชแดช ฟันฟันข้างหลังฟันข้างหลังฟันข้างหลังบิงบิงแล้วฟันนี่แน่มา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 อุ้ย เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมหืม โอเค ก็ไปต่อเลยไปต่อดิ ใครจะมาอีกไหมเฮ้ยมีกับดัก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 มีกับมีกับดักเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบกับดักก่อน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่มามา ฟันลงมาฟันลงมาเสียหลักเสียหลักไปดิ นี่แน่เฮ้ยหลบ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 ไม่ทันปล่อยผีผียิงหัว หลบเอ้ยเอ้ยกระดับกระดับ นี่ปัดฟันฟัน ปัดฟันหัวมาดิ เอ้ยกับดักกับดัก หลบผิวผิวอยู่แล้ว ฟาดหัว เอ้ยเอ้ยเอ้ยกับดักกับดัก นี่แน่นี่แน่มา อย่าอยู่ตรงนั้นขอร้อง มามาสิมาดิ ขอทีเดียวขอทีเดียวอย่ามาทีละตัวโอ๊ยโอ๊ยขอทีเดียว ฟันลงมาฟันลงมา ฟาดตัวมามาไหนไหนอีก อุ้ย เอาเหรอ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  เก่งเก่งเหรอเก่งเก่งเก่งเออเออ ฟันไประแวงไปมามา ฟาดอีกทีนึงมาอย่างไร ยิงหัวหลบหลบโอ้ยหลบไปโดนธนูหลบยังไงให้โดนธนูอุ้ย ฟันฟัน นี่เฮ้ยหลบทันมา ฟาดลงมาฟาด ฟาดฟาดอืมอืม มันเกี้ยว ไปไปต่อไปต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรมาตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่มาตัวใหม่มาอุ้ยผีผีเวทผีเวทผีเวทติดสตันติดสตันไล่นี่บิงไปฟาดฟาด หลบหลบเออยังไงยังไงยังไงหลบโอ้โหหลบไม่ทันฟันฟันลงมาผีลอยหัว ผีลอยหัวเหรอไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเอ้ยมาอีกแล้ว ผีนักเวท หลบธนู ปล่อยผียิงหัวมาฟันฟัน ไอ้เนี่ยนี่หลบ ไอ้ไอ้ร่างกายต้องการปะทะร่างกายต้องการปะทะนี่เฮ้ยหลบหลบโอ้ยหลบมาโดนสตาร์นแท้ๆยังไงลงมาฟาดหัวเอ้ยหลบ นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยยังไงนี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ฟาดฟาดฟาดฟันติดสตันอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่พี่พี่กล้ามแน่นพี่กล้ามแน่น ผียิงหัวไม่มีพี่กล้ามแน่นเหรอพี่กล้ามแน่นเหรอ เสยแล้วฟันเสยแล้วฟันหลบมาฟันฟันฟันพื้นหลบว่าวอีก หลบฟันข้างหน้าแล้วหลบนี่หลบอุ้ย ฟันหัว ปัดตัวเอ้ยหลบหลบอุ้ยพี่เขาแทงแทงพี่พี่พี่ก็แทงเหรอ เอ้ยหลบพี่โอ้โห มามามาพี่ยิงหัวใส่พรีพรีพรีเหรอ ยังไม่จบยังไม่จบฟันฟันฟันอุ้ยหลบ ปัดตัว นี่อุ้ยว้าวว้าวว้าวฟันฟัน ยังไงยังไงลุกสตันฟันฟันลงหัว อย่าช้าอย่าช้าขอเร็วๆขอเร็วๆ หมาดิเฮ้ยผีลอยหัว ผีลอยลอยหัวเหรอผีผีลอยหัวลอยหลบหนีมาฟันฟันหัว นี่ ผีลอยหัวต้องเจอ เฮ้ย ยัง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 เจอพี่ไอ้น้อง ปล่อยผีลอยหัวมาได้ไง หลบ ฟันอุ้ยอุ้ยจะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้ว จัดไปผี นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่มา ไปไปต่อต่อไปต่อแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วเจอผีพี่ลอยหัวอีกแล้วมาฟันฟันตัวฟันตัวฟันหลังฟันหน้า ฟันต่อไม่รอฟันต่อแล้วไม่รอแล้วปึ๊บฟันต่อ เฮ้ยพี่ผีผีจะชน พี่ มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วมาฟันฟันอุ้ยโหลงมาพร้อมฟัน พร้อมฟันพี่เลยนะน้องอือหือไอ้นี่ก็ยิงจังยิงยิงเป็นลูกเลยยิงเป็นลูกนี่แน่นี่แน่ยิงเป็นลูกเลย แดดแดดแล้วฟันหลบได้ฟันฟัน ฟาดไปที่หัวปล่อยผีมายิงหัวอีกทีนึงแล้วสตันแล้วก็ฟาดลงพื้นอีกทีนึงมามา ไม่มาเสยเสยเสยแล้วแดนแดนแล้วฟันฟันฟันต่อติดสตันไม่รอแล้วแล้วฟาดไปอีกทีนึง ต่อไปต่อไปต่อไปต่ออีกไปต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วอีกฟันหลบไม่ทันโอ้ยหลบหลบธนูทันแล้วรอบนี้แดดแล้วฟันว่าวอีกเสยไปทีนึงแล้วก็แดดมาฟันฟันฟันมามาอุ้ยลงมาหลบทันมามาดิยังไงยังไงนี่มามา มีหินลงมาอย่างนี้โอ้ยอีกก็ว่าอ้วนดีอุ้ยหลบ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  แดดแล้วฟันฟันอุ้ยฟาดเสหน้ามา let's go let's go let's go มามาฟันต่อฟันต่อฟันแล้วฟันอีกฟันต่ออีกทีอุ้ยหลบหลบทันอุ้ยมาแบบทีเผลอมาแบบทีเผลอฟัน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  นี่เนี่ยนี่เนี่ย หลบ มาอยู่ในตรงนี้คนเดียวมาอยู่ในตรงนี้คนเดียว มาอีกไหม ผุดมาจากนรกกันเหรออือหืออุ้ยอุ้ย นี่หลบทันฟันฟันหลบ ฟันอุ้ยเอาตัวตีไกลก่อนนี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยปล่อยผียิงหัวจัดการนี่ฟันเสยหน้าแล้วก็หลบ หนามแล้วก็ทำอะไรทำอะไรฟันต่อ ปึ๊บโดบยาทีนึงมามามาผีลอยหัวผีลอยหัวก็ฟันหลบได้ปึ๊บหลบหลบหลบฟันฟันผิวผิวผิว นี่เนี่ยนี่เนี่ยหลบก่อนหลบก่อนตัวนี้ก่อนมามามา หลบ โดนเขาให้ฟันฟันหลบไปฟันอีกสติสตันดีไซน์ไง ฟันฟันปล่อยผียิงหัวหลบอีกทีอยู่อะไรตรงนี้หลบก่อนแป๊บฟันฟันติดตันแดดฟันนี่ แล้วก็แล้วก็ยืนเฉยๆแป๊บนึงนี่ไปไป หลบทันมาอุ้ยหลบทันอีกทีนึง ยังไงเสยเสยแล้วหลบแล้วก็โดนโอเคมาอีกแล้วพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มเหรอพี่เบิ้มเหรอ ฟาดลงมาพื้นเอ้ยเอ้ยหลบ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  แดดมาฟันอีกทีนึงเอ้ยหลบหนามไม่ทันแล้วโอ้ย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 โดนซุมสกรรมไม่ได้ไม่ได้อุ้ย ขอฟาดหน่อยฟาดหน่อยแล้วกันฟาดหน่อยแล้วกันเฮ้ยหลบก่อนไหมหลบก่อนไหมโอ้ยไม่ทันเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันโอ้ โอ้เหนื่อย มาอัปเกรดของสักหน่อยนี่ บูมานานแล้ว โอเคเรามีใส่สวมใส่อัตโนมัติ สวมใส่เลย มีอะไรมั่งอัปเกรด อัพเวลหน่อยอัพ เป็นหน่อยเวลห้าพอเวลห้าพอ ดาบมีไหมขอ แรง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 กว่านี้แรงกว่านี้ เดี๋ยว เพิ่มรองเท้าหน่อยจะได้ หนักหนักป้องกันแน่นแน่น ไปเลยเกาะแน่นแน่น สร้อยสร้อยสร้อยแน่นแน่นสร้อยแน่นแน่น แหวนก็ขอแหวนแน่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 นขอดาบ บวกยี่สิบได้เลยยิ่งดี โอเค โอเคไปเลยบวกไปเลย แรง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 ขอแรงแรงหน่อย โอเคบวกไม่ได้แล้ว อ่ายี่สิบใช่ไหมยี่สิบ โอเคทีนี้ก่อนเปลืองตังค์ ต้องเก็บของมีอะไรไหม ไอเทม อืม กิจกรรมล่ะขอดูกิจกรรมหน่อยนะ กิจกรรม อืม กลับไปที่เหตุการณ์ login เหรอโอ้ย login วันแรก อืมดาบ ดาบธนู ผีแมงมุมเขียวใจเย็นๆอืมมีแค่ แต้ม skill อะไร up ไหมเนี่ย อืมสวมใส่แล้วดาบ แกว่งดาบแกว่งดาบสวมใส่แล้วสวมใส่ สวมใส่ สวมใส่แล้ว ติดตัว skill ติดตัวคืออะไร อืม เบื้องต้น ไม่มีอะไร นี่ผีแดงของเรา ไงโอ้ยยังอัปเกรดไม่ได้ อาวุธอาวุธอาวุธยังไม่มีนะ โอเคมีเกาะสุ่มไปเลยสุ่มสุ่มไปสุ่มไปได้อะไรได้อะไร สีฟ้า ไม่มีสีม่วงเหรอ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ยได้ได้แหวนอันนึงเอ้ยได้สร้อยอันนึง อืม ไปที่อาวุธก่อน สวมใส่อัตโนมัติ โอเคแล้วหมวกเพิ่งบวกเก้าไปเมื่อกี้โอ้บวกใหม่ โอ้ตาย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 โอเค ตื่นหน่อย ลองลุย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  ถึงด้านไหนแล้วเนี่ย โอเคไอตัวนี้ ตัวอะไรไม่รู้ ไปก่อน ก็ไม่รอช้าก็ไปเลยแล้วกัน ฟันฟันอุ้ยดาบฟันเป็นไฟดาบฟันเป็นไฟดาบฟันเป็นไฟหลบหลบหลบ มามามา เปิดหน้าไปที่ไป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 รีบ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 ไปไหนไม่รู้มาดีบอสก็มาดี คิดว่าเจ๋งคิดว่าแน่เหรอ คุณจะทำอะไรผมต้องดูเชิงดูเชิงมันก่อนดูเชิงมันก่อนอุ้ยอุ้ยโอ้ยผีลอยหัวตัวใหญ่ผีลอยหัวใหญ่ผีลอยหัวใหญ่ ผีลอยหัวใหญ่ลอยหัวใหญ่เหรอเอ้ยมันมันหวาบมัน คาถาเงาแยกร่างเหรอ ปล่อยผียิงผียิงอุ้ยอุ้ยกระดูกกระดูกหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีไฟด้วยโอเคจับจังหวะได้แล้วเดี๋ยวนี่ จับจังหวะได้แล้วจับหลบหลบนี่หลบได้ก็ เอ้ยไม่วิ่งวิ่งวิ่งแล้วหลบหลบผีหลบผีก่อนหลบผีก่อนมาฟาดไปที่หน้าฟาดไปที่หน้าหลบหลบหลบตัวไหนตัวจริงวะ ตัวตัวจริงดูไม่เป็นตัวจริงตัวไหนวะเนี่ย <laughs> ตัวจริงโอเคฟาดแล้วตัวตัวนี้สินะนี่เนี่ยนี่เนี่ยหลบหลบหลบ ฟาดไปตัวฟาดไปตัวฟาดฟาดอุ้ยหลบไม่ทันเลยเกือบตายยังไงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โดบยาอุ้ย ตัวจริงอยู่นี่ตัวจริงอยู่ฝั่งซ้าย ไฟสีฟ้าไฟสีฟ้าเหรอติดสถานีก็หวานเจี๊ยบดิครับมาดิมาดิ ฟันไปฟัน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 หลบหลบหลบไป ดูดโดโดบยาอีกทีต้องฆ่าตัวปลอมก่อนนะฆ่าตัวปลอมก่อนโอเค เดดแล้วฟัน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 ที่หัวฟันที่ตัวฟันที่ตัวแล้วก็แล้วก็ฟันตัวปลอมก่อนฟันตัวฟันตัวปลอมอุ๊ย ตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ละอันนี้ตัวจริง เดี๋ยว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 แตก แตก โอเคเอาใหม่เอาใหม่ แป๊บนึงนะ เชิงเชิงหนาไม่พอเชิงหนาไม่พอ เชิงหนาไม่พอเอาใหม่ มาดิเมื่อกี้ เมื่อกี้งงงงตัวไหนตัวจริง ขออีกรอบนึง ไม่รอไม่รอช้าอย่างเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกหลบหลบ หลบปล่อยผีผียิงถึงไหมผียิงไม่น่าจะถึง คราวนี้ก็ว้าวุ่นดิ โอเคตัวนี้ตัวปลอมฟันฟันตัวจริงตัวจริงก่อนแล้วก็หลบหลบหลบ โอ้โหเดี๋ยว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  ทำไมรอบนี้มันตึงยัง เราจะใช้ผีต่อไปเรื่อยก่อน แดดแล้วฟันฟันแล้วหลบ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 ฟันตัวอีกทีนึงอุ้ย โดบยาทีนึง ไม่มีสิทธิ์จะโดบแล้ว ตัวไหนตัวจริง ตัวจริงอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ผียิงหัว อุ้ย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  นี่นี่แน่ ฟันอีกตัวหนึ่ง ฟันตัวหลบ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  อุ้ย ผีระเบิดหัวผีระเบิดหัวผีระเบิดหัวนี่เนี่ยนี่เนี่ย ติดตั้งติดตั้งหวานเจี๊ยบดิหวานเจี๊ยบโอเคระเบิดขว้างตัวระเบิดขว้างตัว นี่ขว้างอีกนี่ฟันอีกนี่มา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วหลบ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 ชี้หลบ มันเอามือขึ้นฟ้าต้องฟัน เอ้ย จะฟันนี่แดดแดดแล้วฟันแดดแล้วฟันฟันฟัน หลบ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  ตัวไหนตัวเอาเงาก่อนเอาเงาก่อนอุ้ย ผีหัวไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรโอ้กูแตกอีกแล้ว มาดิกูโอนไว้กูโอนไว้กูเติมไว้มาเติมไว้อีกเติมไว้อีกมากูเอาอีกมากูเอาอีกมามาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิยังไงยังไง กูเติมไว้กูเติมเติมไว้กูเติมไว้อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวตัวปลอมอยู่ไหน เดี๋ยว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  เติมไว้เติมไว้เติมไว้ มาเติมไว้ไว้ เติมไว้ นี่แน่เอือหมาหมาเอือแตก หมาดิอืออืออือ อือ ฟันอีกทีนึง ฟันที่ระเบิดมาแล้ว อือ มาตัวไหนจริงตัวไหนตัวจริงอุ๊ยโอเคตัวนี้ตัวจริง ตัวจริงเหรอตัวปลอมเหรอตัวปลอมเหรอยังไงยังไง หลบก่อนไหมหลบก่อนไหมบอกตัวเองหลบก่อนหลบก่อนไหมถามใจเธอดู เดี๋ยวหลบไฟก่อนไหมใช่ไฟไหมไม่ใช่ลืม ลืมแล้วตัวไหนไฟ ฟาดไปที่ตัวเฮ้ยเฮ้ยตัวไหนตัวจริงตัวนี้ตัวจริงแน่นอน โอ้ไม่โดนโดนโดนไฟหมาหมาหมาฟันตัว ฟันตัวอีกทีนึง สเต็ปสเต็ปสเต็ปอะไรครับเนี่ยมามา ฟันไปดิฟันไปฟันดิโอ้ยกูจะตายเฮ้ย กูจะตาย โอ้เสียงหลงเลย โอ้ โอเค โอ้ได้ปลดล็อกชุดนะ โอ้ ดูที่ได้ของอะไร อืมเราได้เป็นรองเท้าหรือเปล่านะที่เห็นมันผ่านเมื่อกี้ โอ้ได้รองเท้าสีม่วง สวมใส่เลย โอ้อัปเกรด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 โอ้ย บอกเลยว่า อี พี นี้โคตรเหนื่อย แล้วค่อยเจอกัน อี พี ต่อไป